มีอะไรติดฟันนะคะ ช่วยดูให้หน่อย
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
โอเคน้องพีท ภารกิจวันนี้เดี๋ยวจะให้แกล้งเดินไปถามคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ว่ามีอะไรติดฟันไหม ซึ่งตอนนี้เราทาอะไรมาที่ฟันไหม
เค้กช็อกโกแลต
โอเคยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> เอาเริ่มได้เลยพร้อมแล้วเน้นผู้ชาย
พี่คะโทษนะคะ
ครับ
มีอะไรติดฟันนะคะ มีอะไรติดฟันนะคะ
มีครับ
จริงเหรอคะ
ตรงกลางตรงกลาง
ตรงไหนอะคะ ตรงนี้เหรอ
ฟันกลาง ฟันกลางระหว่างซี่สองซี่
เยอะไหม
เนี่ย
หน้า
เยอะไหมคะ
เหรอคะ เยอะไหมอะคะ
ก็เยอะอะครับ
เยอะเหรอคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ดีดี เนี่ยเสื้อดำสองคนน่ะเห็นปะ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ขอโทษนะคะ
ครับผม
มีอะไรติดฟันปะคะ
มี
จริงเหรอคะ ตรงไหนอะคะ
ตรงกลางเลยครับ
ตรงนี้เหรอคะ เยอะไหมอะคะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
อ๋อเยอะเหรอคะ
คิดว่ามันคืออะไร
คิดว่ามันคืออะไรอะคะ
ช็อกโกแลต
ค่ะ ขอบคุณนะ
<laughs> เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
เริ่มสนุกแล้ว เริ่มสนุกแล้ว
<laughs> สนุก เมื่อกี้เป็นไงปฏิกิริยาคนที่เราเข้าไปถาม
ขยักขยง
ใช่เหรอ
ขอโทษนะคะ พอดีว่า มีอะไรติดฟันนะคะ
ช่วยดูให้หน่อย
ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม จริงเหรอคะ ตรงไหนอะ
ตรงกลาง
ตรงนี้เหรอคะ
ตรงกลางเลย
ตรงนี้เหรอคะ
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ตรงนี้เหรอคะ เยอะไหมอะ
เยอะไหมวะ
เยอะไหมอะคะ
เยอะก็ได้ครับ
<laughs> เยอะเยอะก็ได้เหรอคะ
ตรงกลาง
เอาตรงนี้เหรอคะ ขอบคุณนะคะ
แก๊งเสื้อขาวกำลังเดินผ่านเราไป
ขอโทษนะคะ พอดีว่าช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรติดฟันหรือเปล่าอะคะจริงเหรอคะ ตรงไหนคะ ตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้เหรอคะ ออกยังอะคะ เยอะไหมอะ เยอะเหรอคะโอ้ยขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเขาคิดจ้าหนูเขาคิดจ้าหนูอะ ตอนแรกเขินค่ะ ตอนนี้สนุก
ตอนแรกเขิน เนี่ย
อร่อย เค้กอร่อยด้วย
อร่อยด้วยโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายให้กล้องหน่อย
กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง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 กันด้วยนะ